สนับสนุนโดย นินเฟีย เซรั่ม สูตรอ่อนโยน ออกแบบมาเพื่อผิวบอบบาง แพ้ง่าย อัดแน่นด้วยสารสกัดคุณภาพที่ผิวต้องการ บางเบา ซึมง่าย บ่ก่อเกิดให้สิวอุดตัน สนใจ LINE @NC Shop หรือ Facebook นินเฟีย thailand.
สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องนากับน้องเมย์สิเดินทางไปมอบของให้แม่เฒ่าที่มีลูกชายกับลูกสาวเป็นคนพิการเนาะ ก็ขอบใจทางอ้ายแซมผู้ใจบุญเด้อ ปะ เดินทางกันไปเลย ตอนนี้รถน้องเมย์ก็คาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดีแต่ว่าเจอคนเพิ่นฮู้จักน้องนาเนาะ เพิ่นก็เลยว่าสิอันนั้นแก่ให้ มัดเชือกแก่ให้เนาะ ฝนตกท่านผู้ชมเอ้ย เลยทางเปียกเนาะ ทางตัวนี้เป็นทางเป็นบวก เป็นขี้ดินหล่ม โชคดี ดีแต่ว่าอันน่ะ เจอคนฮู้จักท่านผู้ชม
แต่ว่าบ่ได้เลิกทางนั้น
แม่น บ่ได้เลิก ข้อยยังว่าไปทางกลางได้ บ่ ทางนั้นก็บ่ได้คือกัน เป็นบวกขี้ดินคือกัน ตัวนี้บ่เป็นขี้ดิน มันเป็นหินแข็งอยู่หม่องซื่อทางกลางนี่เนาะ
จับตอนกลางเลย บ่ บ่ บ่
เป็นอันนั้น เป็นขี้ดินหล่มเนาะ
พุ้นน่ะ
ฮะ
มันหล่ม
นี่ เพิ่นแนะนำว่าให้ไปทางกลางเลย ไปทางกลางเลยเนาะ โอเค
ไปทางนี้ นี่ ไปโลด
ขอบใจเด้อ ได้บุญนำกันเด้อ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ได้บุญนำกันเด้อ ใจหลายได้เด้อ ได้บุญนำกัน เอาเครื่องไปให้เขา คนพิการ โดย ไปสาวๆ มีขนม มีสิ้น มีแพ ข้าวเหนียวให้เพิ่นเนาะ ย่างเข้าไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่ารถน้องเมย์เข้าบ่ได้เนาะ ฝนตก ฝนตก ไปเบิ่งว่าได้อาบน้ำแล้วบ่ 2 อาทิตย์หรือว่าเป็นเดือน เพิ่นจั่งได้อาบน้ำเทื่อหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ย เป็นตาอีโตนเนาะ เด้เฮือนเพิ่น ย่างเข้าในนี่ เด้ เข้าไปทางนี้ ลัดไปทางนี้น้องเมย์ ไปทางลัดเนาะ ตึม นี่แม่เฒ่าเฮ็ดหยังเด้ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ แม่เฒ่า แม่เฒ่าว่า มาแล้ว มายามอีกแล้ว
มายามอีกแล้ว
เด้ ไอ้แซนเพิ่นให้เอามาให้นี่
เอ้ย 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 มาดี
โดย
ดี ลูกดี
ตึม
โอ้ย ขอบใจหลายๆ ลูกหลานแม่เอ้ย เอาเด้อ
เฮ็ดหยังกิน ได้หยังกิน
โอ้ย แม่สิแกงหน่อไม้ตอนแรก
แกงหน่อไม้อีกแล้ว โอ้
บ่มีแนวกินเด้ เบิดแนวกินเด้
เบิดแนวกินแหละ เด้ พอดีแล้ว เอานั่นมาให้ เอาข้าวมาให้ เอานั่น ผ้าแพรผ้าห่ม
ใจหลายๆ หั่นเด้ ข่อยถ่ายบางเช้านี่ ข่อยเอาไปตบให้เพิ่น ย่านว่ามันอันน่ะ
โดย
มันย้วยลูกไปขึ้นมาเถอะ
เนี่ย
ขึ้นมาเถอะ
ฮ้องแล้วบ่ล่ะ ตัวลูกบอกหั่นบ่ให้เอาออกค่ะ
บ่แล้ว ตัวนี้แม่อันเอาผ้าตัวเอง แม่เอาออกซักเด้สุกน่ะ แม่เอาผ้าห่มตัวเก่าเนี่ย โอ้ย ใจเด้อ
มีเสื้อ
มัน
มีโซ่งหัวยุงอีก
ตาพลาหลาย
โซ่งอีก
เขาแม่เฒ่าเด้อ เด้อ ไอ้สี
เข้าเด้เนาะ
ไอ้สีกินขนมบ่ ไอ้สี
หัวก็บ่ได้ใส่หมอน มันใส่แม่ใส่ให้ก่อน นี่
เจ็บบ่หมอน
เพิ่นบ่อยากหมุนนะ มันสูงเพิ่นว่า สูงก็หมุน ลูกเทื่อเพิ่นก็หมุนกลางคืนหั่น หมุน
โอ้ เพิ่นยิ้ม โอ้ เพิ่นเห็นว่าเฮาจับอันนั้นถ่ายรูป เพิ่นยิ้ม สีแข็งแฮงขึ้นเด้ แต่ละเทื่อบ่ยิ้มจักเทื่อ เที่ยวนี้ยิ้ม เออ พุ้นน่ะ เอ้ย ยิ้มได้สองข้างพุ้น หล่อเลย สีมันยิ้มเด้อ เด้ ยิ้มหล่อเป็นหล่อ ปกติแล้วบ่ยิ้ม บ่มืนตา บ่อีหยัง มื้อนี้ยิ้ม เป็นจั่งใดเด้ เห็นหน้าบ่จั่งใดจะว่ายิ้มเนาะ ปกติแล้วบ่หันหน้ามาให้เห็นจักเทื่อนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ คันเห็นน่ะงึกหัวให้เบิ่งแหน่ เห็นบ่ เห็นบ่ เด้ งึกหัวเห็นนั่นน่ะ เออ จะจักบ่ ข่อยชื่อหยัง ข่อยชื่อหยัง จะจักบ่ บ่ได้บอกจักเทื่อ ชื่อน้าเด้อ ข่อยชื่อน้าเด้อ เด้ เพิ่นยิ้ม เออ ปกติบ่ยิ้มเด้ เห็นยิ้ม เดี๋ยวเฮ็ดมือสู้ๆ อีก ดีใจ ดีใจ เอาขนมให้กินติแม่เฒ่า ยำได้บ่ ปีโป้ซะ เอาปีโป้ซะให้กินเด้ ขนมปีโป้ตัวนั้น ปีโป้แม่เฒ่า เด้ ตัวนี้เด้ โดย ตัวนั้นแหละ โดย นี่ตัวอ่อนเพิ่นกินได้ ตัวอ่อน ตัวนี้บ่ต้องยำแม่เฒ่า
กินโลด
โดย มีบ่วงนำ
กินโลดได้เด้อนี่เด้อ โดย ดีเลย
ไปอ่างมักอยู่บ่แหละเครื่องค่ะ ฮะ ใส่ติ ใส่ให้ผู้ใจบุญเพิ่นเบิ่งแหน่ ใส่ผู้ใจบุญเพิ่นเบิ่งแหน่ ไว้เรื่องแม่
โอ้ย
ส่งเสื้อมักตัวใด
หลายอย่างแล้วเพิ่น
เด้ ส่งหัวหยุบแม่นบ่
ของเพิ่นเอาหมู่เพิ่นมาเรื่อยๆ ลูกหลานแม่เอ้ย เพิ่น
เอาไปเฒ่าให้เพิ่นกินติแม่เฒ่า แกะเป็นอยู่บ่ล่ะ
เพิ่นสิเด้แม่แกะได้จ้ะ
โดย แกะจังซั่นแหละ เอาบ่วงใส่ ตักให้เพิ่นกินดิ เดี๋ยวสิ อันนั้นเคยกินอยู่บ่ล่ะ ปีโป้นะ นี่คือ ไอ้โอ้ แข็งแฮงเด้นี่ แข็งแฮงจากงึกหัวอีก ความเห็นเว้ย ดีใจเด้ ที่แข็งแฮงกว่าเก่าแล้ว
บ่วงไม่ถามก็บ่เห็น
เช้าแล้วบ่ได้ขี้บาด ไข้แน่เด้อเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ยวันนี้คนบาไข้แน่เดี๋ยวลูกคนชื่อชิดแกผู้มาใส่
ไข้แน่ได้นี่ สิมาได้มายามได้เด้อเด้สีไข่แน่แข็งแห้งเด้เห็นบ่ ไข่แน่เด้แห้งเด้
จะมาพบกระทายมานี่แหละเครื่องอันนี้นี่
เด้ โดย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยระวังระวัง
อ้าว นางอีซื้อกะโลบเดี๋ยวบัดนี้อ้าวสู้ๆได้ เออ <laughs> ค่อยๆใส่ใส่ไหลอยู่บ่ล่ะ
เจ้าคนเดียวพออยากใส่ใช่ไหมที่จะใส่ให้เจ้าของคนเบิ่ง
มันอยากลองใส่เบิ่ง
เอ้ยผู้ใจบุญเบิ่งมันดีใจเด้สู้ไร
เออเดี๋ยวดีใจลูก
สู้เด้อไอ้อ่างเด้อ เด้ใส่ใส่ให้มันได้ฮะสู้เอ้า แม่เฒ่าก็70กว่าปีแล้วเนาะ
โอ้76 ปีเลยนี่
สู้ไรเบิ่งอ้ายซอยแม่เด้อ แต่อีตนท่านผู้ชมใส่ส่งบ่ละเงียง ล้มลงเมื่อกี้นี่
เตอเตอยังนุ่งเครื่องใหม่เนาะ
<laughs> นี่มีส่งมีเสืออ้ายเพิ่น
โอ้ยบ่อึดบ่อยากลูกหลานแม่เอ้ยเพิ่นเอามาให้พุ่น
ด้วย
เฮานี่ ทุกข์ยาก
โอ้ยแซ่บ มัน
แซ่บอยู่บ่ลูก
กินสบายเด้ตัวนี้ บ่ต้องหยำเด้
เออ เขาบ่ได้ซื้อให้กินจักเทื่อดอกลูก
เอาเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆกว่านี้แหน่แม่เฒ่า
เออ
ให้เพิ่นกลืนลงสำบายเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆโดย
ลองเลยทายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ตัวนี้ใหญ่เพิ่นบ่กินตัวนี้
โอ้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 อะ
สมาร์ทเนาะว่า
เอาออกเอาออกก็ได้ตัวใหญ่
เพื่อนเขายำยำยำบ่ลูกคมมันก็เข้าอยู่ดอก
เออคม
เออ
เด้มันบ่คาคอดอกตัวนี้มันอันน่ะ
ลองเบิ่งอาสยามซอยลองพี่ลองมาซอย
แม่เฒ่าบีเป็นน้อยๆ เออส่ำนี้พอดี
เย
โอ้ยลูกห้ลาน
โอเค เย้มาใส่ได้
โอ้ใส่ได้แล้ว
ตัวนั้นก็ลมจับ
เออใส่ได้แล้ว
โอ้ย
เออชมเชยเด้อ
แกแต่นี่นะลูกแกน่ะมานอนนี้มองนี่แหละนอนทั้งคืนก็ได้
เสื้อเด้ เสื้อเด้มักอยู่บ่เสื้อ
เสือตัวอะไร
เสื้อตัวไหนแหละของเจ้าอันนี้เสื้อเลือกแม่
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
เด้ เลือกเอา
โอ้ยแซ่บอ่ะ แซ่บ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 
เสื้อ 3-4 โตค่ะเลือกเอาโลด ใส่ตัวใดงามจะก็เอาใส่ สินแม่เฒ่าเห็นแล้วบ่สินแม่เฒ่า
เห็นแล้วลูกหลานแม่
เออ
อีแม่เอ้ย
โอ้ยเพิ่นใส่ได้เพียงนั้นวะฮะ <laughs> เออได้ทำนี้ก็เก่งแล้ว
พลิกไปทางหลัง
เออ ปกติ4-5ชั่วโมงจึงใส่ได้เสื้อกับส่งเพิ่น
เออวันนี้ดิ้นทั้งนี้ทั้งเกาะพี่
บัดเอ้ยอ่างจักมื้ออาบน้ำเทื่อหนึ่ง
อาคู่มือ
โอ้ผู้นี้อาบคู่มื้อเนาะ
คู่มือคันไป
บัดผู้นี้ติเพิ่นยากได้แก่เพิ่นไปอาบเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ได้แก่ได้จังโอ้โหสาแม่ที่หอบแม่ถึงนักนะ
เอ อ แม่เฒ่าอยากได้อันนั้น ของเตียงนอนเพิ่นอยู่บ่แบบว่าแก่เพิ่นไปอาบน้ำหั่นอยากได้อยู่บ่ โอ้เพิ่นตอบเพิ่นว่าอยากได้เอิ้นล่ะอยากได้บ่เออเขาสิให้เด้อคนอันนั้นไหนคนไทยไดก็สิให้ โอ้เอาเพิ่นว่าเออจักตอบเนาะเบิ่งพวก ໂອ້ ເພິ່ນຕອບຢ່າງໃຫຍ່ນ້ອງເມ ເພິ່ນວ່າເອົາ ເອົາ ເພິ່ນວ່າ ດຽວເຂົາຊິໃຫ້ເດີ ເດີ ເດີ ເດ້ ເອີ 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 ເພິ່ນວ່າ ເອີ ດີໃຈນຳອ້າຍສີເດີ ແຂງແຮງຂຶ້ນກ່ອນເກົ່າ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ເອົາ ເພິ່ນວ່າ ເອົາ ເອົາ ເພິ່ນວ່າ ດຽວຊິເອົາມາໃຫ້ເດີ.
ໃຊ້ເງິນຈະຊື້ຫານ
ບໍ່ໄດ້ຊື້ ບໍ່ໄດ້ຊື້ດອກ ມີແຕ່ເອົາມາໃຫ້ແມ່ເຖົ້າອີຊື່ນີ້ແຫຼ້ວ ຜູ້ໃຈບຸນເພິ່ນໃຫ້ມາ ເຮົາກະເປັນສະພານສາຍບຸນນຳມາໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເດີ.
ແກ່ເນາະ ເພິ່ນກໍທຸຍໄປ ເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ຕຽງ.
ເອີ ແມ່ມີແຕ່ລາກໄປແກ່ໄປ.
ຢາກໄດ້ຕຽງແມ່ນບໍ່? ເອີ
ເພິ່ນເຈັບໂຕບໍ່ຈະໄດ້ ເພິ່ນວ່າ ເອົາ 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 ເອົາ.
ໄດ້ຈັ່ງຊີ້ໄດ້ລູກ ໄດ້ສອງແຂນຈັ່ງຊີ້ ຂ້ອຍກໍແກ່ໄປທັງຂາຕົວນີ້ ຂ້ອຍຟັງຕົວນັ້ນ ຂ້ອຍກໍແກ່ລະໄປເລີຍນະ.
ໂດຍ.
ຄົງມີຄົນເອົາໝອນໃສ່.
ຊິໄດ້ອັນນີ້ແຫຼະ ຊິໄດ້ມາຢາມອີກແລ້ວບັດນີ້ ຂອງນອນ ຂອງນອນອ້າຍສີ ພໍໄດ້ແກ່ເພິ່ນໄປອາບນ້ຳ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຜູ້ໃຈບຸນໃຫ້ຖາມວ່າແມ່ເຖົ້າຢາກໄດ້ຢູ່ບໍ່ ຢາກໄດ້ຢູ່ເນາະ ເພິ່ນກໍວ່າຢາກໄດ້ເນາະ ອ້າຍສີກໍວ່າຢາກໄດ້.
ໄດ້ລູກເຮົາ.
ດຽວເພິ່ນຊິຝາກມາພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີ ເພິ່ນໃຫ້ກໍດີ ຂອບອົກຂອບໃຈນຳເພິ່ນຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ເພິ່ນກໍໃຫ້ຫັ້ນແຫຼະ ຂອງເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິໃຫ້. ໂດຍ.
ແຊບເນາະ ຫວານດີ.
ກິນໄດ້ຢູ່ບໍ່ລະ? ໂອ້ຍ ແຕ່ນະມີຢູ່ 2 ຊົ່ວໂມງ.
ຮະ? ໂອ້
2 ຊົ່ວໂມງບໍ່ໄດ້ທີ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ກິນສ່ຳນີ້ 2 ຊົ່ວໂມງພຸ້ນ. ໂອ້ ມາກິນຊ້າແທ້. ກິນຍາກບໍ່? ເອື້ອຍອ່າງມີແຟນແລ້ວບໍ່? ບໍ່ມີ. ໂອ້ ຍັງໂສດເດ້ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຍັງໂສດ. ໂອ້ຍ ຢ້ຽມ. ເອີ
ເຄຍໃສ່ໂລດລູກ ເຄຍໃສ່ໂລດ. ເອົາເບິ່ງ ເອົາ ໂອ້ຍ ຢູ່ຍາກຢູ່ຊະ.
ບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນນ້ຳນະ ເອື້ອຍອ່າງ.
ເອົາບ່ວງຕີຂວດໃສ່ ເອົາບ່ວງຕີຕັກ ເຄຍໃສ່. ເຖົ້ານີ້ເບິດແລ້ວເດ້ ເຖົ້ານີ້ພໍລະ.
ຕັກຫຍ້າໃຫ້ກິນອີກຕິແມ່ເຖົ້າ ເອົາມື້ລະອັນບໍ່?
ເອົາມື້ລະອັນເນາະ ນະຫຳເນາະ.
ມັນບໍ່ລົງ.
ຫຼືວ່າຢາກອີກ ຢາກອີກບໍ່? ລອງຖາມເບິ່ງ. ຢາກອີກເດ້ ເອົາໃຫ້ອີກແມ່ເຖົ້າ ດຽວຊິມາຢາມ ຊິເອົາມາໃຫ້ອີກຢູ່ ໃຫ້ເພິ່ນກິນໂລດ. ເອີ ເພິ່ນຍິ້ມ ເອີ ໄອ້ສີນີ້ກິນຫຼາຍເດີ ຍິ້ມຢ່າງໃຫຍ່ນ້ອງມີເອີຍ. ເດ້ ມື້ນີ້ເຫັນຍິ້ມຢ່າງໃຫຍ່. ເອີ ໄອ້ສີມັນຍິ້ມເດີ ຫຼໍ່ໄດ໋ໄອ້ສີນີ້ເນາະ ເບິ່ງດີໆນີ້ຫຼໍ່ໄດ໋ນີ້ ຫຼັງກໍໝູໆ ເຫັນບໍ່? ເອີ ເດ້ ງວກມາກະໄຫຼແຫຼະ ເດ້. ເອີ ດຽວເພິ່ນງວກເບິ່ງຂະໜ້ອຍ ເພິ່ນແນມມາ ປົກກະຕິລະບໍ່ແນມ.
ໂອ້ ຄູ່ເທື່ອເພິ່ນບໍ່ໄດ້
ເພິ່ນກໍຊິຈື່ສຽງແດ່ເນາະ ມາກໍບໍ່ໄດ້ບອກຊື່ບອກສຽງຈັກເທື່ອ ວ່າຊື່ນ້າເດີ ຈື່ໄວ້ເດີ ຊື່ນ້າກັບຊື່ມີນີ້ມາໄດ້ເດີນີ້ ເຫັນບໍ່?
ແມ່ມີສາມເທື່ອ
ຮະ?
ມີໄປ
ມີເດ້
ແມ່ນີ້ <laughs> ບໍ່ຈື່ຊື່ຕົວເອງອັນນີ້ ມີ ອັນນີ້ເພິ່ນຈະວ່າອັນເອື້ອຍຊີນະ.
ນາງອ່າງ ອັນນີ້ລູກນາງອ່າງ ແມ່ນີ້ແມ່ໜູພັນ.
ແມ່ໜູພັນ ໂດຍ.
ແມ່ນີ້
ລູກນີ້ຊື່ນາ ນີ້ຊື່ມີ ນີ້ຊື່ເອື້ອຍຕຸກຕາ.
ຊື່ໄວ້ໃນນາ.
ໂດຍ ມາບໍ່ໄດ້ບອກຊື່ແມ່ເຖົ້າຈັກເທື່ອເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ບອກຊື່ ພາກັນເວົ້າ ເວົ້າກັນໄປເລີຍ ໄດ້ລົງໄປເລີຍ ແລ້ວກໍ ໂດຍ ໄປ ແມ່ກໍ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຄວາມເວົ້າດອກລູກ.
ກິນຂະໜົມໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ກິນຂະໜົມໃຫ້ເບິ່ງແດ່.
ກິນຂະໜົມອີກ ເອົ້າ ຢາກແຮງແລ້ວນີ້ ເອົ້າ.
ແມ່ເຖົ້າເຮັດຕອນນ້ອຍໆ ໃຫ້ເພິ່ນ.
ອີລຸງຊີນີ້ກໍກິນໃຫຍ່ແລ້ວ ຂອງອ່ອນໆນີ້.
ໂອ້ ກອບ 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 ຖືກໃຈແຮງ.
ໂອ້ຍ ຊິເປັນພວກເບິ່ງກໍໄດ້ຫຳເອີຍ ນັ່ງເບິ່ງດີໆຕິລູກ.
ນີ້ ເອີ
ແຊບບໍ່? ກິນ ໝູ່ຜູ້ເປັນຜູ້ເບິ່ງ ຈະເປັນຜູ້ກິນ. ອີຕາຊີກໍຄັກໄວ້ ອີຕາຊີກໍໄດ້ ເອົ້າ ຂ້ອຍວ່າສູ້ໆ ສູ້ໆ ກໍບໍ່ສູ້ນຳເຂົາ ເອົາຍົກຂຶ້ນເບິ່ງ ໃຫ້ນາງໜ້າເບິ່ງແດ່. ສູ້ໆ ສູ້ໆ.
ຄັນວ່າໄອ້ຊີຍົກຂຶ້ນໄດ້ນີ້ ຢ້ານໄດ້ລົດຖີບບໍ່ຈັກ ຢ້ານໄດ້ລົດນັ່ງບໍ່ຈັກ ລອງເບິ່ງຫາ ມືໂຕນີ້ຍົກຂຶ້ນໄດ້ນີ້ ໄດ້ລົດນັ່ງໂລດເດ້ນີ້. ຄັນຍົກບໍ່ໄດ້ນີ້ ເອົາລົດນອນໄປກ່ອນ ໄດ້ບໍ່? ໄດ້ບໍ່? ຍົກໂຕອັນນີ້ນີ້ ຍົກມືຂຶ້ນຊື່ໆນີ້ ໄດ້ບໍ່? ເອົາຂຶ້ນມາແມ່.
ຄືຈະຍົກ ຍົກ ຍົກ.
ຄັນໄດ້ນີ້ມັນໄດ້ລົດນັ່ງໂລດເດ້ນີ້. ຊິໄດ້ແລ້ວ ຊິໄດ້ແລ້ວນ້ອງເມ ນີ້ ນີ້ ເອົາຂຶ້ນມາ ເອົາຂຶ້ນມາຕິ. <laughs> ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເດ້ ເດ້ ເພິ່ນພະຍາຍາມ ເພິ່ນພະຍາຍາມ. ເອົາແມ່ ເອົາຂຶ້ນມາແມ່ ເອົາຂຶ້ນມາຕິລະ.
ຍົກຂຶ້ນ ຍົກຂຶ້ນ.
ເອົາຂຶ້ນມາ.
ສູ້ໆ ນາງໜ້າວ່າ.
ເອົາຂຶ້ນມາ ຢາກໄດ້ລົດນັ່ງ.
ຍອມເລີຍ ຍອມບໍ່ຈັກ.
ຍອມບໍ່ ຫຼືສູ້? ໄດ້ແຕ່ພຽງນັ້ນ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ.
ໂອ້ຍ ລູກຫຼານເອີຍ ເທົ່າໃດປີ
ໄດ້ແຕ່ພຽງນັ້ນນະ.
4-5 ປີແລ້ວນີ້ ຈັ່ງໃດເນາະ ເນາະ.
ໂດຍ.
ນອນອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍໄດ້ເດີ ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາ. ຂະຍ້ອນແມ່ນີ້ ແມ່ວ່າບໍ່ມີພະຍາດ ແມ່ກໍບໍ່ໄຂ້ບໍ່ໜາວຈັກເທື່ອເດ້.
ແມ່ຍັງອວບເນາະ ແຂງແຮງເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ໄຂ້ບໍ່ໄດ້ໜາວ ແຕ່ກີ້ຫັ້ນ ເພິ່ນນອນກໍເຮົາໄປໄດ້ເດ້.
ໂດຍ.
ແລ້ວອັນນີ້ເປັນຜູ້ເບິ່ງ ເພິ່ນກໍຫານັ້ນນີ້ໄດ້ເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ຈັກດີ ລູກເຮັດຈັ່ງໃດຊິໄດ້ກິນ. ແຕ່ວ່ານີ້ແຫຼະນີ້ ລູກຫຼານນຳມາໃຫ້ກິນ ແລ້ວກໍໄດ້ກິນແລ້ວ ອັນນັ້ນອັນນີ້. ອັນເງິນຄຳຫັ້ນແມ່ກໍແພງໄວ້ຊື້ຢາໃຫ້ກິນ.
ຍາມເພິ່ນໄຫ້ເພິ່ນປວດເພິ່ນຫຍັງເນາະ ແມ່ເຖົ້າເນາະ.
ເພິ່ນເມື່ອຍຫັ້ນເດ ເຮັດຈັ່ງໃດເຈົ້າວ່າ.
ໂດຍ.
ກໍບໍ່ໄດ້ສູ້ວ່າຊິໄປຊື້ອີຫຼີອີຫຼໍນຳເຂົາດອກ ຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້ກໍໄດ້ ພໍປາໄວ້ມື້ນີ້ຮະ.
ແມ່ເຖົ້າຄືມາກິນແກງໜໍ່ໄມ້ໄດ້ເດີຄູ່ມື້ແທ້ ລູກມາຍາມໃດຖາມວ່າມີແຕ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ບໍ່ມີແນວກິນ.
ຮະ?
ບໍ່ມີແນວກິນ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ມີແນວກິນເພິ່ນວ່າ. ອັນນັ້ນບັດມາອີກ ເອື້ອຍອ່າງຢາກກິນຫຍັງ? ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ? ເອົາ ສັ່ງມາ ສັ່ງມາເບິ່ງ ຊິຊື້ມາໃຫ້. ເອົາ ນີ້ ດຽວມາພີ້ ບໍ່ຕ້ອງອາຍ.
ກ້ອຍປາບໍ່?
ກິນຫຍັງ? ກິນຫຍັງ? ສັ່ງມາ ເອື້ອຍອ່າງຢາກກິນຫຍັງ? ຢາກກິນຊີ້ນໝູ. ໂອ້ ຢາກກິນຊີ້ນໝູ ດຽວມາເທື່ອໜ້າຊື້ມາໃຫ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຢາກກິນຊີ້ນໝູ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຢາກກິນຊີ້ນໝູ.
ພໍແລ້ວບໍ່ລະ? ພໍແລ້ວບໍ່?
ເອົາ ເອື້ອຍອ່າງ ແມ່ເຖົ້າ ລູກກໍຊິໄດ້ກັບແລ້ວເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ຂອບອົກຂອບໃຈເດີນາງເອີຍ ເບິດທຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ເພິ່ນໃຈບຸນ ເພິ່ນຢາກມາກິນມາທານໃຫ້ຜູ້ຂ້າ ກໍຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ. ມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເດີນາງເອີຍ.
ໂດຍ ໃຜຢາກຊ່ວຍເຫຼືອແມ່ເຖົ້າເພີ່ມເຕີມກໍມາຫາມາຢາມເພິ່ນໄດ້.
ແຂງແຮງຄືຜູ້ຂ້ານີ້ກໍບໍ່ຢາກໄດ້ດອກ ມັນຍາກ ມັນມານັ່ງນຳມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ມັນຫາຍ ຫາຍໄດ້ແມ່ນີ້ ເມື່ອຍໄດ້ຫາຍ.
ໂດຍ ສູ້ໆ ແມ່ເຖົ້າ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້.
ແມ່ນ ສູ້ຮັກສາສຸຂະພາບໃຫ້ດີທີ່ສຸດເນາະ. ເອື້ອຍອ່າງກັນເດີ ໝັ່ນບຳບັດຕົວເອງທີ່ສຸດ.
ໂດຍ ຄັນແມ່ເຖົ້າບໍ່ແຂງແຮງ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດເພິ່ນແຫຼະເນາະ.
ນ້ຳມັນກໍ ໂອ້ຍ ແມ່ເຖົ້າອັນໃຫຍ່ບໍ່ໃຫ້ເອົາດອກ ອັນເອົາເຕົ້ານ້ອຍ ເຂົາກໍໄດ້ ບາງທີອັນເຕົ້າຕັ້ງຢູ່ເທິງ ເຂົາກໍເອົາເຕົ້ານັ້ນ ເຂົາມາແຈກຄືກັນນະ.
ໂດຍ ໃຜອີ່ຕົນແມ່ເຖົ້າກໍມາຊ່ວຍ ພໍບັນເທົາໄປເນາະ ເນາະ.
ເຈົ້ານາຍເພິ່ນ.
ໂດຍ ເຮົາກໍບໍ່ ກັບເດີ. ໂດຍ.
ໂຊກດີເດີນາງເອີຍ ໂຊກດີ ໂຊກດີ ບາຍບາຍ.
ອ່າງ ສູ້ໆເດີ ບໍ່ໄຫ້ເດີ ສູ້ໆ. ນີ້ ນີ້ ໄອ້ສີເດ້ ໄອ້ສີຍົກມືມາ ຊິໄດ້ຂອງນອນຄັກແລ້ວບາດນີ້. ອ້າວ ບາຍເດີ ເດ້ ຂຶ້ນມາໄດ້ຊ່ຳນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ນີ້ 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 ຊິໄດ້ແລ້ວ. ໂອ້ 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 ຊິໄດ້ຂອງນັ່ງແລ້ວ ຄັນຂຶ້ນມາຮອດເທິງນີ້ໄດ້ຂອງນັ່ງ.
ທ່ານຜູ້ຊົມເພິ່ນຍົກຂຶ້ນມາເອງກໍໄດ້ຫັ້ນ.
ຍົກເອງ.
ເອົາສູ້ໆ ເອົາກັດແຂ້ວສູ້. ເອີຍ ເອີຍ
ເອີຍ ເອີຍ ເອີຍ ຈະຂຶ້ນແລ້ວ. ເອີຍ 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 ໄວ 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 <laughs> ໄດ້ຊ່ຳນີ້ ເດ້ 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 ຊິຂຶ້ນມາແລ້ວ.
ໄດ້ຈັ່ງນີ້ໄດ້ນະ.
ເດ້ ແມ່ເຖົ້າແຂງແຮງຫຼາຍເດ້ ເດ້ນີ້ ຂຶ້ນມາແລ້ວ.
ດີໃຈ ມີກຳລັງໃຈເນາະ.
ກຳລັງໃຈ.
ຊິກະ
ບາຍບາຍເດີ ໄອ້ສີເດີ ດຽວມາຢາມໃໝ່ເດີ. ຍິ້ມອີກແດ່ ຍິ້ມອີກແດ່ບາດໜຶ່ງ. ຍິ້ມຫຼໍ່ຄືອີຈາງນີ້ບໍ່ພວກ.
ນ້ອງນາ ລາວແຂງແຮງ ລາວດີໃຈ.
ແນ່ ລາວແຂງແຮງແຮງເດ້ນີ້.
ນາມາຢາມເລື້ອຍໆ ລູກເອີຍ.
ຕອນນັ້ນບາດກະເປື່ອຍຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ໄຄແນ່ແຫຼະ.
ໃຫ້ບາງຄົນຖ່າຍເອົາເນາະ ມີ
ໄຄແນ່ ຫຼໍ່ຂຶ້ນໃນ ໜ້າກະໃສເບິ່ງພຸ້ນ ໜ້າກະໃສ ຜິວກະໃສຂຶ້ນດຽວນີ້. ເອີ ບາຍບາຍ ແຂງແຮງ ແຂງແຮງເດີ ສີເດີ.
ແຂງແຮງ ແຂງແຮງ.
ນອນພັກຜ່ອນຊະ ເມືອກ່ອນບັດນີ້ແມ່ເຖົ້າເດີ.
ໂຊກດີເດີ.
ເອີຍ ອ້າງ
ກ່ອນແມ່ເຖົ້າ ຂະໜົມໜ້າເມືອກ່ອນ. ແຂງແຮງແມ່ເຖົ້າ.
ເອີ ບາຍບາຍ ຢາກກິນຊີ້ນໝູ.
ໂດຍ.
ເອີ ສະໜັບສະໜູນໂດຍ ນິນເຟຍ ເຊຣັມ ສູດອ່ອນໂຍນ ອອກແບບມາເພື່ອຜິວບອບບາງ ແພ້ງ່າຍ ອັດແໜ້ນດ້ວຍສານສະກັດຄຸນນະພາບທີ່ຜິວຕ້ອງການ ບາງເບົາ ຊຶມງ່າຍ ບໍ່ກໍ່ເກີດໃຫ້ສິວອຸດຕັນ. ສົນໃຈ LINE @NC Shop ຫຼື Facebook ນິນເຟຍ thailand.